ผู้ชมทั้งทางออนไลน์แล้วก็ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสสัมพันธ์แล้วครับ ก็คือน้องมิวนะครับ ศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ เป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมุมมองแต่ว่าน้องศึกษาทางด้านวิศวกรรมใช่ไหมครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมก็สนใจนะฮะในการที่ว่าถ้าเรามีความเข้าใจแล้วก็มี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 ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในสายงานได้ยังไง แต่ว่าแน่นอนนะครับไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่ก็เป็นยุทธวิธีที่ดีนะครับ ผมคิดว่าก็มาถึงน้องมิวนะครับที่จริงเนี่ยได้ฟัง
และที่อาจารย์กดเมื่อกี้พูดเมื่อกี้มันมากเลยครับผมชอบมากๆ <laughs> คือน่าคือน่าสนใจมากๆ แล้วก็จากที่ฟังมาผมผมรู้สึกว่าที่เราต้องให้ความสำคัญเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำมากสุดตอนนี้คือ น่าจะเป็นเรื่องการออกแบบฟังก์ชัน ฟังก์ชันพื้นที่ชุ่มน้ำในในแต่ละชนิดเนี่ยอย่างที่ฟังมามีทั้งอนุรักษ์ด้วย มีทั้งเราสามารถสร้างเองด้วย แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ภายในเมืองได้ด้วย ผมรู้สึกว่าการที่เรากำหนดฟังก์ชันให้มันแน่นอนเนี่ยเราเราเราจะสามารถควบคุมพื้นที่ชุ่มน้ำในในแต่ละอย่างได้ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์กดบอกไปเรื่อง เรื่องทรัพยากรน้ำเรื่องน้ำจืดตอนนี้ครับผมบอกบอกเลยว่าอ่ะผมอาจจะเป็นคนที่ถ้ามองแบบถ้าไม่รู้เรื่องเลยนะ เวลาแม่น้ำไหล ไม่ต้องไหลออกไหลออกทะเลใช่ไหมครับผมจากน้ำจืดกลายเป็นน้ำเค็ม แล้วเราสามารถเอาน้ำเค็มมาดื่มได้ไหมดื่มได้ แต่ว่าใช้งบประมาณสูงมากในการกลั่นน้ำมาเพื่อดื่ม ทีเนี้ยน้ำจืดที่มันไหลออกมาข้างนอก มันมีวันหมดไหมมี สามารถเติมเต็มได้ยังไง น้ำฝน แต่เพียงพอกับน้ำทะเลที่เราสกัดมาได้ไหมไม่ ต้องบอกเลยว่าการควบคุมน้ำจืดหรือว่าการ จัดการเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะว่าไม่ไม่งั้นในอนาคตเราก็ต้องหาเทคโนโลยีบางอย่างมา หรือว่าวิจัยบางอย่างมา เพื่อให้สามารถรองรับกับการที่เราเอาน้ำเค็มมาประยุกต์ใช้แล้วก็เอามาดื่มน้ำได้ ทีเนี้ยมันทำได้ในเวลาอันสั้นไหมอาจจะก็อาจจะไม่อยู่ดี แล้วถ้าถึงเวลาอย่างที่อาจารย์บอกว่าพื้นที่แห้งแล้งไม่มีน้ำดื่มขึ้นมาทำไง ตายกันหมดเลยทีเนี้ย <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็เนี่ยเคยฟังจากอาจารย์เขาพูดมาบอกว่าบางบางครั้งเนี่ยเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำเวลาหน้าแล้งเคยมีคลองอยู่ พอเป็นหน้าแล้งปุ๊บ น้ำมันหายเขาก็คิดว่าเป็นพื้นที่เปล่าๆทำไงก็ถมที่สร้างบ้านเอ้าพื้นที่ชุ่มน้ำหายแล้ว ทีนี้มันไม่ได้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้มีมีมีใครมามาคอยดูเรื่องนี้อย่างละเอียด ถึงบอกว่าอยากให้มีการกำหนดฟังก์ชันชัดเจนครับผมว่าพื้นที่ไหนถ้าอนุรักษ์เนี่ยก็ควรจริงจังไปเลยนะ เรารู้ว่าในจังหวัดนี้ในตำบลนี้มีพื้นที่ชุ่มน้ำส่วนไหนบ้าง ที่เราควรจะอนุรักษ์ หรือว่าพื้นที่ส่วนไหนบ้างที่เราสามารถเอามาประโยชน์ใช้สอยได้ หรือว่าบางครั้งทำเป็น multi-function เลยก็ได้ทั้งอนุรักษ์ด้วย แล้วก็สามารถนำมาท่องเที่ยวได้ด้วย แล้วก็สามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านแถวนั้นชุมชนแถวนั้นในการทำประกอบอาชีพต่างๆ ได้ด้วย ทีนี้พอเรามีคนที่มาคอยดูอะไรพวกนี้ปุ๊บอะเราเราเราจะสามารถป้องกันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจากที่ผมเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าอยู่ ถามถามถามอาจารย์ว่าเอ้ยตอนนี้ปัญหามันคืออะไรยังไงบ้างนะครับเขาก็พูดเรื่องการบุกรุกขึ้นมา เอ้าแล้วการบุกรุกมันมามันมาจากไหน มันก็มาจากสองทาง คือคนที่บุกรุก กับเราไม่ได้มีการป้องกัน บางบางครั้งเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้นี่ว่าไอ้พื้นนี้พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วเขาอาจจะคิดว่าเอ้ย รัฐบาลก็อาจจะแบบเอ้ยสามารถมาใช้สอยได้นะหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับผมก็เลยคิดคิดว่าควรจะมีการแบบแบ่งชัดเจน ว่า ห้ามบุกรุกไปเลยออกกฎหมายไป ซึ่งผมคิดว่าคงมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคนที่มาคอยดูแลว่าอันนี้คือห้ามบุกรุกนะ หรือว่าอันนี้เป็นพื้นที่ที่เราต้องรักษาไว้ หรือว่าชาชาวบ้านต่างๆ สามารถนำมาใช้สอยได้เนี่ยควรจะ จำกัดชัดเจน อันนี้คือเรื่องพูดถึงเรื่องฟังก์ชันนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็เรื่องไอ้ทรัพยากรเนี่ย ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าแบบในอนาคต ไม่ใช่ในอนาคตหรอกตอนนี้แหละ น้ำประปามันเค็มแล้วจริง ๆ ผมทานแล้วแบบทำไมน้ำมัน <laughs> ขนาดกรองแล้วนะ น้ำมันยังเค็มเลยอะแล้วเรากินไปจะเป็นโรคไตปะเนี่ย <laughs> ก็สงสัยเหมือนกันครับผม แล้วก็ต้องบอกว่า ไอการกลั่นน้ำจากน้ำเค็มมาเป็นน้ำจืดอะ โหยากมากๆ คือต่างคือต่างต่างประเทศอะอย่างประเทศญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ครับ คือการบำบัดน้ำเสีย ใช้ cost น้อยกว่าการทำน้ำเค็มเป็นน้ำจืดอีกนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าของประเทศไทยเนี่ยเรื่องการบำบัดน้ำเสียเนี่ยอาจจะยังไม่ effective เท่าขนาดประเทศญี่ปุ่น ที่เขาสามารถเอาน้ำเสียจากโรงงานมาแล้วเอามาดื่มได้เลย ครับผมก็คิดว่าถ้า ชูเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นก็น่าก็น่าจะดี เพราะว่าน้ำก็สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตแหละ คนเราขาดน้ำสามวันตายแล้ว ก็เลยคิดว่าอันนี้ก็สำคัญมากๆ เรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีในในการทำให้ น้ำน้ำเสียเนี่ยสามารถกลับมาดื่มได้ แล้วก็เรื่องขยะนี่สำคัญมากเลยครับทำไมเราต้อง import ขยะเข้ามาในประเทศครับผม อันเนี้ยอันเนี้ยสงสัยมากๆเลยทำไมเราถึงแบบมีการนำขยะเข้ามาในประเทศ ถ้าถ้าสมมุติว่าเรามีโรงงานหรือว่าภาคอุตสาหกรรมที่สามารถแบบ effective มากในการที่อุ๊ยเราเอาขยะกลับเข้ามาปุ๊บ เราสามารถเอามารีไซเคิลบางอย่างเราได้วัตถุดิบกลับมาเพื่อมาสร้างสรรค์ต่อ เอามาสร้างแบบสร้างขวดน้ำพลาสติกต่อ หรือว่าอุ้ยเรื่องพลาสติกนี่ก็สำคัญเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน ก็เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกอีกจัดให้อีกเวทีหนึ่ง
ครับผม <laughs> ก็
ชวนไปด้วยนะ
เอามา เอาสามารถเอาวัตถุดิบมาใช้ต่อได้ครับผมก็ก็รู้สึกว่าก็ควรจะนำเข้ามา แต่ประเด็นคือไม่ effective แล้วตอนนี้มันกลายเป็นว่าขยะล้นประเทศแล้ว ของดีจะส่งออกอย่างที่อาจารย์กดบอกเลย ของดีส่งออกหมดเลย ของเสียนำเข้ามาทำไมก็ไม่รู้เอามาก็ใช้ไม่ได้ด้วย พลาสติกอะสำคัญมากทำไมประเทศเกาหลีถึงมีการที่แยกพลาสติก ทุกประเทศ เพราะว่าต้องบอกว่าพลาสติกมีหลายชนิดครับผม แล้วก็ ต้องเรียกว่าจุดเดือดไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยเวลาเราเอาไปไปหลอมแล้วกลับมาใช้ใหม่อะ คุณภาพจะได้ไม่เท่าเดิม เพราะว่าถ้าเราเอาพลาสติกที่จุดเดือดไม่เหมือนกันมา เอามารวมกันปุ๊บก็จะได้พลาสติกแบบใหม่ขึ้นมา ที่ไม่ใช่คุณภาพเดิม ก็เลยต้องบอกว่ายังไม่เหมาะ ที่จะนำมาใช้ครับผมถ้า บอกว่า โหคนไทยยังไม่มีวินัยในการแยกพลาสติกก็ยังไม่เหมาะนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถในอนาคต เราสามารถปลูกฝังเด็กๆ ให้การแยกขยะต่างๆ เป็น default ได้แล้ว คือเขาสามารถแบบทำได้โดยที่ไม่ต้องคิดว่าเป็นภาระ ถึงถึงตอนนั้นเราสามารถคง import มาได้ แล้วก็สามารถแบบเนี่ยช่วยกันเขาเรียกว่าแยกกันแล้วก็เอามาทำเป็นวัตถุดิบใหม่ได้เนี่ยถึงค่อยเหมาะในการ import เข้ามาครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่เหมาะ
เพื่อ generation ต่อไปของเรานั่นเองค่ะ วันนี้บอกแล้วแฟนคลับทุกคนของน้องมิวที่ ขอบพระคุณเลยเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ เชิญค่ะ ได้ค่ะอันนี้เป็นเหมือนเป็นภาพบังคับนะคะ ต้องมีนะคะ